บินจากฮอกไกโดกลับไทยมาแค่ 3 วันเพื่อมาร่วมงานนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดาชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ปกติแล้วเราก็อาศัยอยู่ที่ฮอกไกโดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเรามีภารกิจที่ต้องกลับไปทำที่ไทย เป็นเวลาทั้งหมด 3 วัน 2 คืน ตามไปดูกันเลยค่ะว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้กำลังออกจากบ้านแล้วค่ะ หิมะเต็มขาเลย แล้วก็ต้องยกกระเป๋าขึ้นรถทั้งๆที่มีหิมะอยู่อย่างนี้นะคะเอ้ยโอ้ย อื้อหือ ฮึบ เฮ้ยโอ้ยหิมะ เราขับรถมาจอดทิ้งไว้ที่หน้าสถานีรถไฟ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ต้องยกที่ปัดน้ำฝนขึ้น เผื่อว่าหิมะจะตกค่ะ ที่สถานีนี้เขาให้จอดรถทิ้งไว้ได้ไม่เกิน 7 วัน เราไปแค่ 3 วันก็เลยจอดเอาไว้ที่นี่ได้ จริง ๆ แล้วในวันนี้เรามีนัดกับคนญี่ปุ่นตอนบ่าย3โมง คือมาเจอกันที่นี่แล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน เพราะต้องไปนอนค้างโรงแรมแถวๆสนามบินก่อนหนึ่งคืน แต่เราเคลียร์งานเสร็จไม่ทันจริงๆ ก็เลยบอกให้คนญี่ปุ่นไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเรานั่งรถไฟตามไป ต้องเปลี่ยนรถไฟทั้งหมด 2 รอบ แล้วก็ต่อแท็กซี่อีกหนึ่งครั้ง
お待たせいたしました。まもなくご注意ください。
はい、お願いします。すいません。เห็นหรือยังคะว่าบ้านเรามันไกลไกลสนามบินขนาดไหน กว่าจะเดินทางมาถึงแต่ละทีเนี่ยต้องเดินทางล่วงหน้ามาหลายชั่วโมง ยิ่งถ้าเป็นไฟเช้าแบบนี้ต้องมานอนใกล้ๆสนามบินก่อนเลย วันนี้เราจะต้องออกเดินทางแล้วก็เลยเก็บกระเป๋าแต่งตัวแต่งหน้าให้พร้อม ตื่นมาพร้อมกับอากาศ-2 องศา หนาวมากๆ หนาวจนควันออกปากเลย ในที่สุดเราก็ได้เจอกับคนญี่ปุ่นแล้ว เราก็นั่งรถเขามา เราก็ไปสนามบินพร้อมกัน คนญี่ปุ่นเป็นคนจัดการจองตั๋วเครื่องบินให้เราหมดทุกอย่าง เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจองอะไรไว้ให้บ้าง เลยหาอะไรกินรองท้องก่อน จากนั้นก็ไปเข้าเกต ครั้งนี้เราบินกับการบินไทย จะรอที่เกต 66 คนญี่ปุ่นเขาจองตั๋วแยกกันกับเรา เลยได้นั่งกันคนละโซน เป็นการเดินทางมาด้วยกันที่แทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย ไม่ต่างจากเรามาคนเดียวเลยค่ะ ที่นั่งของเครื่องบินการบินไทยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหมอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีจอส่วนตัว พอนั่งไปสักพักเขาก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟ เราเลือกกินเป็นเซตหมู และหลังจากนั้นก็วางยาวๆไปเลยเกือบ 7 ชั่วโมง เราก็ดูหนังฟังเพลงของเราอะไรไป จนมาหยุดที่เรื่องหลานม่า คือน้ำตาแตกเลยอะร้องไห้จนอายไลเนอร์หายหมด ก่อนจะลงก็มีของทานเล่นมาเสิร์ฟ อันนี้อร่อยมาก แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคนต่างชาติก่อนที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ยเขาต้องลงทะเบียนก่อน ซึ่งมีให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแบบออนไลน์ด้วย คนญี่ปุ่นก็คือทำการบ้านมาดี เตรียมตัวพร้อมมาก ลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อนตั้งหลายวัน แล้วนี่ก็คือคิวตมค่ะ คนเยอะมาก มากแบบล้นทะลักเลย เลนซ้ายคือคนต่างชาติ ส่วนเลนขวาก็คือคนไทย เราผ่านเข้ามาก่อนแบบชิลๆ ก็เลยบอกคนญี่ปุ่นว่าเดี๋ยวมาเอากระเป๋ารอ อันเนี้ยเราขัดใจมาก เขาวางกระเป๋าแบบซ้อนกันไปซ้อนกันมา เสียดายไม่ได้ตั้งกล้องไว้ ไม่งั้นทุกคนได้เห็นท่าเราตอนดึงกระเป๋าลงมาแน่ค่ะ บันเทิงมาก เพราะว่าเราต้องเอากระเป๋าของเราแล้วก็เผื่อคนญี่ปุ่นอีก2คน กระเป๋าก็หนักหนัก แถมยังดันไปซ้อนอยู่ข้างบนอีก ต้องฉุดกระชากแบบวิ่งตามสายพานเลยอะอายมาก นี่เรารอคนญี่ปุ่นประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ กว่าเขาจะออกมาจากตมได้ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้า และทำธุระส่วนตัวต่างๆในสนามบินเสร็จ พวกเราก็มาขึ้น Airport Link เพื่อเดินทางเข้าไปในตัวเมือง จริงๆ แผนของเราตอนแรกก็คือพอออกจากสนามบินแล้ว เราจะเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรม เช็คอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางกลับมาที่พารากอน เพื่อไปดูหน้างานที่พารากอนฮอลล์จากนั้นก็จะมีนัดกินข้าวกับอินฟลูที่พารากอน แต่ปรากฏว่าแผนทุกอย่างพังหมดเลย เลยต้องรวบรัดตัดตอน พุ่งออกจากสนามบินมาได้ก็ตรงมาที่ร้านอาหารไทย ที่นัดกับเหล่าพี่ๆอินฟลูเอาไว้ นั่นก็คือที่ร้านนาราร้านอาหารไทยที่อยู่ตรงชั้นล่างของพารากอน วันนี้เราจะมาเจอกับพี่ๆอินฟลูทั้งหมด 4 คน ก็คือพี่อ้นโกกราฟเจแปน พี่เบิร์ดเที่ยวญี่ปุ่น .com พี่บูมารุมุระ และพี่เหมียวเลโกะที่จะตามมาทีหลังหลังจากที่เสร็จงานแล้ว การ meeting ครั้งนี้ก็เกิดจากที่คนญี่ปุ่นไปติดต่อกับพี่เบิร์ดแอดมินเพจเที่ยวญี่ปุ่น .com ว่าอยากให้ชวนอินฟลูไทยที่พี่เบิร์ดรู้จักมาทำความรู้จักกันหน่อย เพราะว่าเขาอยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวเมืองฟุคากาวะจะได้เป็นการช่วยโปรโมทเมือง เราเชิญชวนคนไทยมาเที่ยวด้วย พี่เบิร์ดพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งอยู่แล้วก็เลยเป็นล่ามให้เลย เราก็อาศัยจังหวะชุลมุนนี่แหละ กินทุกอย่างให้หมด แล้วก็สั่งของหวานมาเพิ่มด้วย อาหารร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากนั้นพี่เหมียวเลโกะก็ตามมาเป็นคนสุดท้าย พูดคุยกันต่อได้ไม่นานทุกคนก็ต้องแยกย้าย เพราะต่างคนต่างก็เหนื่อยแล้ว เราต้องไปพักกันที่อโศก เลยต้องนั่งรถไฟฟ้าต่อ เราเคยอยู่ที่กรุงเทพเมื่อประมาณ 7 ปีก่อน หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปเยอะเลย โดยเฉพาะสถานีรถไฟ มีแต่ชื่อสถานีที่เราไม่คุ้นเคย คืนนี้คนญี่ปุ่นจองให้เรานอนโรงแรมที่นี่ค่ะ ชื่อโรงแรมสุขุมวิทศูนย์โฮเทล อยู่ตรงแยกอโศก ภายในห้องมันจะมีความคล้าย ๆ กับ feel คอนโด คือมีทั้งห้องนั่งเล่น ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน เราชอบห้องน้ำห้องส้วมเขามากอะเพราะว่ามันกว้างๆ แถมอ่างล้างหน้าก็ใหญ่สะใจ แต่ที่งงก็คือเขามีกระจกใสตรงห้องอาบน้ำ คือสามารถมองเห็นคนอาบน้ำได้จากตรงเตียงเลยค่ะ เช้าวันนี้เรามีการนัดกับคนญี่ปุ่นก่อนเวลาเริ่มงาน1ชั่วโมง และด้วยความที่เราจะต้องใช้รถ BTS หลายวัน เลยมาต่อแถวซื้อ Rabbit ซะเลย ไม่อย่างนั้นก็ต้องคอยมาต่อคิวเพื่อซื้อตั๋วทุกครั้ง BTS ไม่ได้มีคนเยอะมากอย่างที่คิด เรานั่งจากอโศกไปลงที่สยาม แล้วก็มายังจุดนัดหมาย อันนี้คนญี่ปุ่นเขานัดหมายกันเอง เช็คชื่อเรียบร้อยแล้วก็จะได้บัตรใบนี้ จะได้เข้าไปในสถานที่จัดงานก่อนผู้เข้าร่วมทั่วไป ตอนนั้นเราตื่นเต้นมากแบบแทบไม่ได้เก็บภาพเก็บวิดีโอเลย อันนี้ก็ไปเอาของเวลาอื่นมาใส่สลับไปนะคะ จะได้พอเห็นภาพ เราประจำอยู่ที่บูธฮอกไกโด ก็จะมีเอกสารมาแจกตามนี้ เราได้ทำงานร่วมกันกับเมืองฟุคากาวะซึ่งเป็นตำบลข้างๆที่เราอยู่ ก็จะมีกิจกรรมให้คนมากดไลค์เพจ แล้วก็แจกของที่ระลึกจากฮอกไกโดค่ะ งานเริ่มเปิดมาไม่ทันไรก็มีคนมาแวะหาเราที่บูธแล้ว ดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ
นี่ใช่คุณเอิญที่มาจากเพจ Hokkaido Diary ใช่ไหมคะ ที่อยู่เมืองชิปโปเบสุใช่ไหมคะ โอ้ยสวยกว่าตัวจริงสวยกว่า
สวยกว่าตัวจริง
สวยกว่าตัว
นี่ใช่พี่เอิญที่มาจากเพจ Hokkaido Diary ที่อยู่เมืองชิบุไปสืบไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนูชื่อเอิญจังจาก Hokkaido Diary ที่อยู่ชิโกะเบสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เลือกเลยค่ะ
ตอนเดินผ่านบูธนี้แล้วเห็นคนพูดแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนี่คือกติกาการแจกของรางวัลจากเราเอง คือเราอยากให้คนที่อ่านเพจเราจริง ๆ ได้ของฝากจากเราไป ก็เลยต้องเขียนอะไรให้มันลึกๆ ยากๆหน่อย จะได้รู้ว่าใครอ่านจริงไม่จริง มีคนมาเยอะกว่าที่เราคิดอีก บางคนติดของฝากมาให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ เอาหมด โอ้ยขอบคุณค่ะ
สองคนนี้คือพี่ส้มกับพี่ยอด เป็นพี่ที่มาเที่ยวเมืองชิปุเบสึแล้วหลายครั้ง พอรู้ว่าเรามาก็ซื้อของมาฝากด้วย แล้วหลังจากนั้นคือเหลือจะเชื่อ คนเอาของกินมาให้เราเต็มเลย ให้มาแบบไม่หยุดเลยอะพี่บางคนมาเองไม่ได้ก็ให้พี่วินมาส่ง ตอนนี้เริ่มมีของเป็นกองเล็กๆแล้วค่ะ ส่วนคนนี้คือพี่ติหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโด รอบการเกษตรของปีที่ผ่านมา นี่พี่ติก็ซื้อน้ำมาฝากค่ะ ไม่ได้ซื้อฝากเราคนเดียวนะ ซื้อฝากพี่เบิร์ดแล้วก็คนญี่ปุ่นอีก2คน ขอบคุณพี่ติอีกครั้งค่ะ เครื่องดื่มอร่อยมากๆ คนญี่ปุ่นเองก็ชมเหมือนกันว่าอร่อย หลังจากนั้นพวกเราก็ไปทานอาหารกลางวันกันที่ food court food court จะอยู่ที่ชั้น G เราต้องลงลิฟต์จากชั้น 5 ไปที่ชั้น G เลยจำได้ว่าเราเคยมากินข้าวที่ food court นี้น่าจะสมัยที่เราอยู่มหาลัย นี่ก็ผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว สมัยนั้นอาหารข้างนอกประมาณ 30-35 บาท ตอนนั้นเรามากินราดหน้าจำได้ว่า 70 บาท ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ food court พารากอนมันก็แพงกว่า food court ห้างอื่นทั่วไปหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะจำได้ว่าราดหน้านั้นนะอร่อยมาก ซึ่งเราลืมชื่อร้านไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขายังอยู่ไหม คนญี่ปุ่นอยากกินอาหารไทย เขาก็เลยซื้อผัดไทยกับข้าวกะเพรามา ส่วนเราได้ของกินจากพี่ๆ FC มาเยอะ เลยถือติดลงมากินด้วย อันนี้เป็นบะหมี่หมูกรอบ ต้องคลุกเครื่องให้เข้ากันก่อน พริกที่อยู่ข้างล่างก็แอบเผ็ดเหมือนกันเด้อ คนญี่ปุ่นขอลองชิมด้วยค่ะ รวมๆคือคนญี่ปุ่นกินไปครึ่งกล่อง ส่วนเรากินไป 1.5 กล่องคนเดียว แล้วนี่ก็พกลูกชิ้นปลาทอดติดลงมาด้วยค่ะ คือกลิ่นมันค่อนข้างแรง แล้วกลัวคนญี่ปุ่นที่บูธจะเงิบ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบไปแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อ เราแอบสังเกตว่าวันนี้คือวันศุกร์ วันที่ทุกคนยังทำงานอยู่ แต่คนที่มาเข้าร่วมงานมีเยอะมากๆ หลายๆคนมีแผนจะไปญี่ปุ่นอยู่แล้ว ก็มาหาข้อมูล มาหาส่วนลดและดีลพิเศษต่างๆ แล้วที่น่าเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือมีคนที่มางานนี้เพื่อมาเจอเราโดยเฉพาะด้วย ทั้งคนที่ติดตามเพจ แล้วก็อดีตผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโด 5 วัน แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผู้เข้าร่วมในอนาคต คือจะมาที่เมืองเราหลังจากนี้ แต่ไม่ว่าทุกคนจะมาที่บูธนี้ด้วยเหตุผลอะไร ต้องขอบคุณมากนะคะ รู้สึกดีใจมากจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเยอะขนาดนี้ ถ่ายรูปเอาไว้เยอะมาก ถ้าตกหล่นใครไปต้องขออภัยด้วยค่ะ รูปมันเยอะมากจริงๆ การมาออกบูธครั้งนี้เป็นการออกบูธครั้งแรกของทั้งตัวเราเองแล้วก็เมืองฟุคากาวะ มันเลยเหมือนเป็นการมาชิมลางดูก่อน ว่าคนไทยจะชอบเมืองเล็กๆแบบนี้ไหม ถึงเวลาเลิกงานแล้วเราก็ต้องบอกลากับพี่เบิร์ดเพราะตั้งแต่วันพรุ่งนี้พี่เบิร์ดจะย้ายไปอยู่บูธอื่นค่ะ และนี่ก็คือเหล่าบรรดาของฝากและของกินที่ทุกคนเอามาให้ เยอะมากๆ
ทุกคนคะขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ นี่ได้เยอะมากๆเลย มีแต่ของกินดีใจมากๆเลยค่ะ จะกินให้หมดนะคะ แล้วก็จะแบ่งคนญี่ปุ่นแถวนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เราต้องรีบเอาของทุกอย่างกลับไปเก็บที่โรงแรมเพราะว่ามีนัดต่อ เราเอ็นดูคนญี่ปุ่นที่มากับเรามากเลยอ่ะ เขาบอกว่าเขาอายนะที่เขาต้องถือกล่องแบบนี้ขึ้น BTS หลังจากนั้นพวกเราก็ไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านนี้ เป็นร้านอาหารไทยที่มีคอนเซ็ปต์เป็นถุงยางอนามัย แปลกดีแต่อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา โอ้ยมองเห็นไหมคะ สามทุ่ม26ค่ะ แล้วก็เพิ่งกินข้าวกันเสร็จนะคะ เหนื่อยมากๆเลย ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนต่อ ไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไปต่อหรือเปล่า หรือว่ายังไง เราอะอยากเดินตลาด มันมีตลาดอยู่ใกล้ๆนี้ แล้วมันปิดเที่ยงคืน แต่ว่าแอบง่วงค่ะ
เดินวนที่ตลาดอยู่รอบนึงเราก็เริ่มไม่ไหวแล้วมันง่วงมากๆ ก็แยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาเราต้องตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อมาแพ็คของแล้วก็รอไปรษณีย์เปิด ก็จะเป็นพวกน้องมอนชิชิที่ทุกคนฝากซื้อนั่นแหละค่ะ แล้วก็รีบวิ่งกลับไปแพ็คของ จากนั้นก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เพราะว่าเราจะต้องบินกลับญี่ปุ่นคืนนี้แล้ว และในวันที่ 2 นี้ก็ยังมีคนเดินทางมาหาเราเรื่อยๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ มีพี่ๆน้องๆอดีตผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทมาด้วยนะ บางคนก็เพิ่งเข้าร่วมเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และบางคนก็มาเข้าร่วมตั้งแต่ปี 2 ปีก่อน แต่ที่น่าแปลกใจคือเราจำได้ทุกคนเลยจำได้ทั้งชื่อ แล้วก็จำได้ด้วยว่าเราพาคนนี้ไปทำอะไรมาบ้าง อย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือทุกคนเอาของกินมาให้เราน้อยลง เพราะว่าในวันแรกที่เราได้ของกินเยอะๆเราก็โพสต์ลงเฟซเขาคงกลัวเรากินไม่ทัน ก็เลยเอาเป็นพวกของใช้หรือว่าของกินที่เราสามารถเอาหิ้วกลับญี่ปุ่นได้ หลายๆคนที่เคยมาเมืองชิปุเบสึน่าจะพอนึกภาพออก คือมันเป็นบ้านนอกมากๆ เราก็ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับที่นี่ ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีคนรู้จักแล้วก็มาหาเราเยอะขนาดนี้ คือตอนเราอยู่ที่ฮอกไกโดเรามีเพื่อนคนไทยน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนหน้าเดิมๆวนๆเวียนๆในเพจที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่เคยเจอในชีวิตจริง ก็จะเห็นผ่านจากไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ก็เป็น feel แบบจับต้องไม่ได้ เลยไม่รู้ว่าทุกคนมีตัวตนจริงหรือเปล่า พอได้มาเห็นทุกคนกับตาตัวเองมันก็ใจฟูเหมือนกันนะ รู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากๆเลยค่ะ ที่ตกลงมางานนี้ พอเข้าสู่ภาคบ่าย หน้าที่ของเราก็คือต้องแจกเอกสารทุกอย่างให้หมด เพราะเราจะไม่เอาอะไรกลับเลย แล้วก็เตรียมเก็บของที่ทุกคนให้เรามา จะได้เอากลับไปญี่ปุ่นด้วย นี่ก็ไปรบกวนคนญี่ปุ่น2คนนี้อีกแล้วค่ะ เขาช่วยเราถือเต็มไม้เต็มมือเลย เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือบิ๊กซีที่อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์มันคือสาขาอะไรนะจำไม่ได้ คนญี่ปุ่นเขาไปอ่านรีวิวมาว่าบิ๊กซีมีทุกอย่าง เราก็เลยพามาซื้อ ส่วนตัวเราเองก็ได้ไปด้วย มีทั้งขนมแล้วก็ยาสีฟัน ซื้อของเสร็จก็รีบนำทุกอย่างไปยัดใส่ในกระเป๋าเดินทาง แล้วก็โบกมือลากับคนญี่ปุ่น เสร็จแล้วก็เดินทางไปที่สนามบินคนเดียว เครื่องบินเราจะออกประมาณเกือบเที่ยงคืน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่า กว่าจะถึงสนามบินก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมง ก็น่าจะเช็คอินได้พอดี จริงๆแล้วภารกิจของเรายังไม่เสร็จค่ะ เราต้องไปส่งของที่ไปรษณีย์ในสนามบิน จากนั้นก็มาเคลียร์ของกินที่เหลือ เราอยากหอบหิ้วของที่ทุกคนให้ไปหมดเลยอะแต่เพราะว่าบางอย่างมันเอากลับไปไม่ได้แหละ เราก็เลยต้องรีบกินให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ น้ำใจของทุกคนจะได้ไม่เสียเปล่าค่ะ ส่วนนี้ก็คือมาเจอน้องหมีเนยข้างในเกต พยายามจะไม่ซื้อนะคะ ฮึบไว้ฮึบไว้ เพราะพวกของสะสมที่บ้านยังปล่อยออกไม่หมดเลย เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านแล้วด้วย เลยพยายามจะไม่ซื้ออะไรมาเพิ่ม ตอนนี้ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงปุ๊บเราหลับก่อนเลยอะหลังจากนั้นไม่นานก็มีสจวตมาปลุกให้กินข้าว จริงๆไม่หิวหรอกค่ะ อาหารยังเต็มท้องอยู่เลย แต่ก็กลัวจะไปหิวตอนกลางคืน เลยกินทุกอย่างที่เขาจัดให้ หลับๆตื่นๆแล้วก็ฟังเพลงลิซ่าวนไป เอาจริงๆเพลงลิซ่าเนี่ยแหละทำให้เราสะดุ้งตื่นหนึ่ง playlist มีหลายอารมณ์มาก เลยหาดูหนังแล้วก็ฟังนู่นฟังนี่ ตื่นมาอีกทีก็เริ่มเช้าแล้ว และตอนนี้เราก็มาถึงฮอกไกโดกันแล้วค่ะ หิมะยังไม่ตกเลย ใจหนึ่งเราก็รู้สึกโล่งมากๆ เพราะเราแอบกังวลเหมือนกันว่าบ้านเราจะจมหิมะอยู่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นกลับมาเหนื่อยๆแล้วต้องมากวาดหิมะอีก แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว พอถึงสนามบินปุ๊บเราก็ต้องรีบไปหาคาเฟ่นั่ง เพื่อที่จะอ่านหนังสือ เพราะว่าวันนี้เรามีสอบค่ะ สอบเสร็จเรียบร้อยก็นั่งรถไฟกลับมาลงที่สถานีฟุคากาวะเพราะว่ารถเราจอดอยู่ที่นี่ มาถึงตรงนี้แล้วอากาศหนาวมาก แถมยังเหลือหิมะอยู่นิดหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่านะคะ แต่ว่าท้องฟ้ามืดมากๆ พอมาถึงรถก็เจอว่ารถเป็นสภาพนี้ สงสัยช่วงที่เราไม่อยู่น่าจะมีหิมะตกค่ะ
はい、だから200円からね。はい、
ありがとうございます。
ありがとうございます。どうもです。
อร่อยค่ะ เป็นไส้ครีม อร่อย เออ สั่งเอง เซอร์ไพรส์อะไร ไปค่ะ กลับบ้านกัน ตอนนี้จะ6 โมงแล้ว ยังไม่ถึงบ้านเลย